มาครับเนื่องจากผมมาอยู่หอแล้วมันว่างไม่รู้ทำอะไรนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองทำการศึกษาเกี่ยวกับการทำ accessory ต่างๆในเกม Roblox นั่นเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้ากางเกงหน้าผมหมวกอะไรต่างๆนะครับแต่คลิปนี้จะเริ่มที่ชุดก่อนนั่นเองนะครับมาดูนะครับว่าผมจะทำตังจากไอ้เนี่ยได้หรือเปล่า และต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เลยแต่ก็อยากมาลองทำด้านนี้ดูนะก่อนนั้นนะครับใครที่อยากทำเหมือนกันก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะมาอย่างแรกต้องมาวางแผนก่อนนะครับว่าจะไปยังไงโอเคมาที่ขั้นตอนแรกนะ <laughs> อย่างแรกนะครับก็คือการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการทำนั่นเองซึ่งก็ไม่ได้ศึกษายากขนาดนั้นครับเพราะว่าสมัยนี้ก็เป็นสมัยของยุค AI แล้วนั่นเองซึ่งเราก็จะไปถาม AI ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเริ่มทำเสื้อผ้าในเกมเนี่ยเราควรเริ่มยังไงซึ่งคำตอบที่มันให้มาก็ช่างยาวเป็นหางว่าวเอาเป็นว่าผมจะมาสรุปง่ายๆแล้วกันเพราะว่า AI มันก็พูดมาเยอะซะเหลือเกินอย่างแรกนะครับคือเราต้องกำหนดก่อนว่าเราอยากทำอะไรซึ่งผมก็จะทำเป็นเชิ้ตก่อนนะใน EP นี้ซึ่งก็จะดำเนินเรื่องไปถึงข้อต่อไปนั่นก็คือการโหลด template ตัวทำเสื้อผ้านั่นเองส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นการแนะนำการขายนะครับผมจะข้ามมาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปศึกษาต่อใน YouTube อีกทีนึงมาเราไปเริ่มมาที่อย่างแรกก่อนเลยดีกว่านั่นคือการโหลด template นั่นเองซึ่ง template นี้ก็แนะนำให้เป็นตัวแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการลง detail ต่างๆในอนาคตซึ่งเมื่อเราได้ template มาแล้วนะครับอย่างต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คือการศึกษาวิธีการทำนั่นเอง
A few moments later.
โอเคและหลังจากที่ผมไปวนดูมาหลายคลิปนะครับสุดท้ายก็มาจบที่คลิปของคุณวินด็อกเกอร์นั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าบอกรายละเอียดได้ดีมากโอเคหลังจากที่ได้ไปศึกษามาพักนึงแล้วนะครับถึงเวลาที่เราต้องลงมือทำแล้วโอเคมาที่อย่างแรกนะครับผมจะไปหาเจ้าตัว template เอ้ยไม่ใช่ เจ้าตัว background ของตัวเสื้อเชิ้ตมาก่อนนะครับ ส่วนพวกเสื้อเชิ้ตนี่ผมจะหาแบบลายแบบธรรมดาธรรมดานะเพราะว่าจะเอามาลองก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนหาดูก่อนนะโอเคก็ผมเลื่อนมาสักพักแล้วนะครับผมก็จะมาจบมันที่ลายนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นลายเริ่มต้นนะโอเคก็เดี๋ยวดาวน์โหลดมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในแอปทำอีกทีนึงเลยโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในแอปที่ทำมาแล้วนะครับซึ่งแอปที่เราจะเริ่มทำนะครับก็จะเป็นแอป Photopea นั่นเองซึ่งเป็นแอปที่ฟรีด้วยนะแล้วก็ลูกเล่นเยอะมากนะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองทำมันก่อนเลยอย่างแรกนะครับคือเราจะไปดึงเจ้าตัวไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้คือเจ้าตัวไฟล์ background ข้างหลังนะเป็นลายเสื้อนั่นเองจากนั้นเราก็จะกระเถิบ layer มาลงมาให้อยู่ข้างหลังของ template นั่นเองนะครับเพราะว่าจะไม่ให้ลายนะไปบังเจ้าตัว template ของ skin ที่จะอัพลงใน Roblox นั่นเองซึ่งก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับซึ่งมันไม่เต็มนั่นเองส่วนวิธีการแก้นะผมจะแก้แบบโคตรมักง่ายเลยนะอย่าไปหาทำมานะอันนี้คือมันแบบง่ายโคตรๆเลยแต่ว่าก็ผลงานมันกากงานเริ่มต้นอ่ะอันนี้คือเราจะมาลองลงไปก่อนครับว่ามันจะอยู่ประมาณไหนแนวไหนประมาณไหนอ่ะโอเคแล้วก็เราจะมา copy เป็นอีก layer นึงนะครับเพื่อมาซ้อนกันให้ผ้าเต็มนั่นเองซึ่งความสวยของมันก็สวยแต่ตอนเนี้ยแต่ตอนหลังนี่โอ้โห โคตร โอเคครับนี่ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะก็น่าจะได้ประมาณนี้นะทั้งหมด4 layer ก็จะปรับนิดปรับหน่อยทั้งนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปถึงขั้นตอนการเอาลงเกมมันเลยดีกว่าโอเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่ส่งออกเป็น PNG นะครับโอเคเมื่อได้ภาพมาแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปที่ Roblox นะแล้วก็ไปที่ Create จากนั้นก็ไปที่ Creation นะครับแล้วก็จะมี4ตัวแล้วก็เลือกเป็น Avatar Item นะ แล้วก็ไปเลือกที่ Classic นะครับ จะเลือกเป็น classic shirt จากนั้นก็อัปโหลดลงไปได้เลย ก็กดอัปโหลดไปได้เลย แล้วก็จะมีให้กดอีกครั้งหนึ่งกดเข้าไปครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่เราเซฟไฟล์ไว้ ก็เอาไว้ภาพเมื่อกี้ที่ไปทำมาเอามาลงตรงเนี้ย ก็เช็คให้ดูเช็คให้ดีก่อนนะครับว่ามันตรงไหม แล้วก็มันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ก็ผมจะตั้งเป็น first shirt ก่อนนะ คือเสื้อตัวแรกของผมนะ ถือว่าลองก่อนลองก่อน โอเค แล้วก็ส่วนนี้ก็คือdescription นะครับ ก็ใส่ๆไปก่อนนะ แล้วก็จะมาลองอัปโหลดกันเลยนะครับ 10 Robux จัดไป อัปโหลด อัปโหลด 10 Robux โอเค แล้วจากนี้เกมมันก็ได้เอาลงมาเทียบแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ผมไม่รู้จริง ๆ เลยว่ามันไปอยู่ไหน ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยความโง่ของผมเองด้วยมั้งนะครับ ก็เลยหาอยู่พักเติบเลยพักเติบอะรู้จักไหมพักเติบอะ คือหาอยู่แบบเนี้ย จนต้องไปย้อนดูในแอปอะแล้วมันก็อยู่ใน classic shirt ด้วย สุดท้ายคือผมมองข้ามง่ายๆไปเลย ก็นั่นนะครับ เสื้อตัวแรกของผมก็เป็นไง ทุกคนว่ามันคุ้นปะทุกคนคิดว่ามันมาจากไหนอะผมให้เวลา3วิอะ3 0หมดเวลาเสียแชมป์ไปนะ เอ้ยไม่ใช่ ก็คือออกไปทางเกมเป๊ะซะแล้วอะแต่งไปแต่งมางงๆเลย โอเค ตอนนี้ก็กลับมาที่ Photopea เหมือนเดิมนะ แล้วผมก็คิดว่าถ้าทำในเนี่ย มันน่าจะปลายปิดอะมันน่าจะทำยาก งั้นเอาเป็น โอเค แล้วก็ตัดมาในโปรแกรม ibisPaint เลยดีกว่าครับ ก็ผมไม่เคยใช้แอปนี้มาก่อนนะ แล้วก็มาศึกษาตอนนี้เลยลงมือวาดตอนนี้เลย ก็โปรเจกต์แรกที่ผมจะทำจริง ๆ นะครับ ก็คือเจ้าตัวชุดสูทนะ ซึ่งชุดสูทของผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะ ใครที่แบบว่ายังไม่มีชุดสูทใส่ รีบมาตามมานะครับ ผมแบบเปิดขายแค่5 Robux เท่านั้นเองนะ โอเคมาเรามาเข้าเนื้อหาของเราต่อ ผมก็จะวาดเป็นชุดสูทก่อนนะ ส่วนตอนนี้ผมก็กำลังลงสีนะ ด้วยความที่ผมไม่รู้ครั้งแรกผมก็จะใช้ปากกาวาดไปก่อนแล้วมันรู้สึกแปลกๆก็เลยเอาถังสีมาลงนะ ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นหน่อยนะ แต่ว่า ตัวนี้สียังแปลกๆอยู่ผมก็จะมาแก้ไขต่อในภายหลัง ส่วน ตัวอย่างผมก็จะพิมพ์ไปในGoogle เลยนะครับ ว่าชื่อชุดที่ต้องการวาดพร้อมกับ template ตามหลังแล้วก็Roblox นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้เลือกเยอะแยะมากมายส่วนผมก็จะเลือกแบบ เป็นแนวๆนี้นะครับ ก็จะลงมือวาดนะ ก็สีนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่าครับเพราะว่า เราไปธีมทักซิโดแบบขรึมๆหน่อย บอกเลยว่าเท่แน่นอนครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาเก็บ detail ต่างๆนะ เพื่อว่าให้ภาพที่มันออกมาในลายเส้นที่มันได้เนี่ย มันจะได้สวยพอดีนะครับ ก็จะได้เก็บมุมต่างๆ ที่มันดูแบบไม่ค่อยสมส่วน เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พวกเนคไทพวกลงสีครับแล้วเมื่อเก็บเรียบร้อยแล้วก็เราจะมาทำเป็นลายสักยันต์ตรงกลางหลังนะครับ บอกเลยว่าต้องเท่นะครับระดับผมละระดับทักซิโดทั้งที บอกเลยว่าต้องโคตรเท่นะครับ อย่างนี้ก็จะร่างไปก่อนนะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ เตรียมตัวลงยันต์ได้เลย ก็จะ ใช้เป็นสีชมพูนะครับ ในการร่างยันต์นะบอกเลยว่ายันต์นี้ยังขลังนะ ผมก็ต้องคิดก่อนนะว่าจะไปยังไงดีนะครับ ก็จะไล่ลงมาแบบนี้ก่อนครับ จะเป็นทางด้านของ มังกรพ่นพิษนะครับ ทำไมมันดูแปลกๆอ่ะไม่แปลกหรอกครับทุกคนควรจะคิดไปเองนะครับก็ผมก็จะ รายละเอียด detail ต่อนะเพื่อความ สวยงามก็จะเพิ่มความ curve เพิ่มรายละเอียดต่างๆของผ้าให้ผ้ามันดูแบบมีมิติขึ้นมาหน่อยนะ ก็นี่ผมคิดสดๆเลยนะก็ไม่เคยได้ไปดูอะ แล้วจะดูทำไมวะโอเคถ้าจะเป็นรุ่นใหญ่ก็ต้องมีกางเกงใส่ด้วยนะฮะกางเกงนี่ขาดไม่ได้ก็ผมจะเอาเป็น อะไรอะแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไม่ใส่เสื้อก่อนนะ ก็เก็บ detail รายละเอียดต่างๆไปอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปเจอในเกมเลยโอเคหลังจากที่ผมเอาเข้ามาในเกมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้กางเกงมันจะดูต่ำๆไปแล้วก็ ทางด้านของพุงข้างหน้ามันดูต่ำมาก ผมว่าผมคงต้องใส่10 Robux ว่ะ โอเคครับก็มันดูแปลกๆนะผมก็จะไป ปรับ detail ปรับอะไรสักรอบนึงแล้วขนาดลดสเกลลดขึ้นมาหน่อยเพิ่มขนาดขึ้นมาหน่อยมาแล้วกลับมาใน ibisPaint อีกหนึ่งรอบนะครับเราก็จะมาเพิ่มไอ้นี่ก่อนเลยเป็น รายละเอียดของชุดนั่นเองทำให้ชุดมันดูมีมิติยิ่งขึ้นนะ ก็จะมา เพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆให้มันดูดีขึ้นไปหน่อยเพราะว่าตอนอยู่ในเกมมันดูเรียบเรียบเรียบเกินไปอ่ะก็นั่นนะครับเราก็ใส่อะไร detail ด้วยนะให้ดูเป็นผ้าที่ยับอยู่นะให้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นมาหน่อยก็จะ ร่างไปเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะโอเคครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมา ปรับรายละเอียดตรงส่วนหลังนะเพราะว่า รู้สึกว่าทางข้างหลังเนี่ยมันดูต่ำๆไปก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณนี้นะก็จะมีความ curve ของหลังที่เป็นกล้ามเนื้อนะ บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับสำหรับชุดนี้ใครที่อยากได้ก็ อย่าลืมไปตามมานะครับ ส่วนผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนกางเกงเขาหน่อยนะโอเคประมาณนี้ทุกคนอย่าเพิ่งดูนะหลับตาก่อน มันจะโป๊นะครับ แล้วก็จะ เพิ่มกางเกงให้เขานะกางเกงนี้ต้องมีความที่แบบว่ารัดรูปหน่อย แล้วก็จะมีความมิดชิดด้วยนะครับเพื่อความไม่โป๊เกินไปเพื่อจะไม่โดนแบนนะ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับผมจะเพิ่มลายดอกเข้าไปด้วยนะเป็นลายดอกดอกกุหลาบนะครับไม่ก็ดอกอัญชันไอ้ดอกอัญชันนี่มันสีม่วงนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวสีแล้ววะเออนั่นแหละ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่า perfect ลงตัวสุดๆนะส่วนต่อไปผมก็จะไปดูดสีแล้วก็มาเพิ่มรายละเอียดให้ตรงเสื้อส่วนหน้าด้วยนะครับเพราะว่ามันดูโล่งๆเกินไปทำให้มันดูไม่สวย ก็จะมาปรับกระเป๋านิดนึงนะเพราะว่ากระเป๋าตอนเนี้ย ในเกมอ่ะมันดูแบบ ผิดปกตินะก็จะมาปรับเป็นกระเป๋าแบบเล็กๆเลยดีกว่า มันถึงมันจะดูแปลกๆมันดูเป็นป้ายชื่อก็เถอะแต่ว่ามันก็เท่ดีนะ แล้วก็จะมาลบส่วนท้องออกไปนะ แล้วก็จะมาเพิ่มเป็นส่วนข้างล่างนะครับผมจะไปถมให้หมดเลยนะถมเป็นสีดำให้หมดเลย เนี่ยเก็บรายละเอียด detail เล็กนิดนึง แล้วก็จะมีตัวของเขาเรียกว่า กากเพชรนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับ ชุดนี้ได้ก็จะได้ประมาณนี้ครับก็จะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเซ็กไม่เซ็กซี่ดีวะโคตรเท่อะมาแล้วก็จะเอาไปอัพลงเกมกันอีกหนึ่งรอบนะครับก็สูตรเดิมเลย create creation แล้วก็ไปที่ อวตารเอ้ยอวตารนะครับแล้วก็ classic shirt ก็มันมาได้2ตัวนะก็อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปยกเลิกขายไปอันนี้ถือว่าลองของ อัปเกรดนะครับเอ้ยอัปโหลดแล้วก็เลือกไฟล์นะอะไรเนี่ยลิ้นเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตคิดชื่อแป๊บนึง โอเคครับ ก็ชื่อที่ผมจะตั้งเป็นแบทมาบอยนะ บอกเลยว่าอย่างที่อ่ะ ถ้าถามว่ามาจากไหนกันครับ <laughs> ก็เบียวล้วนๆนะครับ ก็คือเอา bad boy มาผสมกับ sigma นะครับ ก็จะเป็นแบทมานั่นเอง บอกเลยว่าอย่างเท่อะถ้าใครไปค้นหาชื่อนี้อาจจะไม่เจอนะ เพราะว่า Roblox ไม่เอาขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเคครับ ก็ไปดูชุดกันเลย บอกได้คำเดียวเลยครับว่าโคตรเท่อะไม่จัดไม่ได้แล้ว5 Robux เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากซื้อใต้คลิปเลยครับ มีลิงก์อยู่ ไปคลิกแล้วก็ไปตำกันนะครับ5 Robux เท่านั้นนะ ก่อนที่ราคาจะเพิ่มนะรีบไปตำกัน ก็นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ก็เป็นคลิปแรกในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้อ่ะ หรือว่ากี่ปีวะก็นั่นแหละครับใครที่อยากได้เสื้อตัวนี้นะครับ ก็กดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ จะมีลิงก์ให้อยู่นะ5 Robux เท่านั้นนะก็นะครับใครที่ชอบก็ไปตำมานะ ถือว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปมาในอนาคตนะครับ บอกเลยว่าอนาคตเนี่ยมีทั้งการสร้าง map และก็สร้างชุดสร้าง UGC อีกแน่นอนนะรอได้เลย จุ๊บๆ